บทที่ 16 หนีไม่พ้น ฮูหยินหยาง พอมาถึงบ้านสกุลหยาง ทั้งสองก็เห็นเงาร่างบอบบางของหญิงม่ายยืนอยู่ข้างสวน นางกำลังเหยียบอยู่บนเก้าอี้ยาวตัวหนึ่ง มือเรียวขาวคู่นั้นสาละวนกับการจัดแต่งดอกไม้บนชั้นวาง ดินสีดำเปรอะเปื้อนมือไปหมด หยางซื่อหันกลับมาตามเสียงเรียก พูดเสียงอ่อนหวานว่า เชิญพวกท่านเข้ามาก่อน ประตูไม่ได้ลงกลอนเอาไว้ ทุกครั้งที่เข้ามาในบ้านหลังนี้ พวกเธอรีบไปรีบมาจนไม่ทันได้สังเกต บริเวณโดยรอบ ตอนนี้พอได้เข้ามาในสวนร่มรื่น จึงพบว่าบุปผาหลากสีหลายพันกำลังชูช่อออกดอกงามสะพรั่ง กู้อวินเมินดอกไม้ใบหญ้า โดยสิ้นเชิง สายตามองประเมินรอบบ้านตามวิสัยตำรวจสืบสวน ส่วนจั่วฉิงเดินไปยังข้างชั้นวางดอกไม้เอ่ยถาม ดอกไม้เหล่านี้ท่านปลูกเองหรือ หยางซื่อขยับกระถางในมือให้ตรง พลางยิ้มแย้มอ่อนหวาน ใช่แล้ว ปกติยามว่างข้าชอบอยู่กับดอกไม้ใบหญ้า ปลูกได้งามมากจริงๆนั่นแหละ บุปผาดอกน้อยสีม่วงอ่อนหลายกระถางบนชั้นวาง ต่างผลิดอกออกใบได้อย่างงดงามนัก ดอกแต่ละช่อนั้นดูแตกต่างจากดอกไม้พันธุ์อื่น คุณหมอสาวอดถามต่อไม่ได้ นี่ดอกอะไรหรือ พูดพลางยื่นมือไปสัมผัสกลีบดอกเบาๆ ระวัง หยางซื่อร้องอย่างไม่ทันขาดคำ จั่วฉิงก็อุทานเสียงต่ำ รีบชักมือกลับ ร่างบอบบางถอยหลังโดยไม่รู้ตัว จนเผลอไปชนชั้นวางดอกไม้ผ่านข้างเข้าอีกหน โชคดีที่หยางซื่อซึ่งยืนอยู่ด้านข้าง รีบประคองเธอเอาไว้ เลยไม่ล้มลงไปให้ขายหน้าตัวเอง กู้อวินที่ได้ยินเสียงร้องก็พุ่งเข้ามาทันที เธอเป็นไงบ้าง หญิงสาวส่ายหน้าปฏิเสธ ไม่เป็นไร แค่เจ็บแสบนิ้วมือนิดหน่อย ส่วนที่อุทานเมื่อกี้ก็เพราะตกใจมากกว่าเจ็บ พอมองไปทางดอกไม้งดงามตูไร้พิษสงอีกครั้งก็อดถามไม่ได้ นี่ดอกอะไรกัน บนกลีบมีหนามด้วย หยางซื่อก้าวลงมาจากบนเก้าอี้ อธิบายให้ฟังด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล นี่คือดอกไม้ชนิดหนึ่งที่บ้านเกิดข้าเรียกว่าหญ้าหอม พอตกกลางคืนจะมีกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่ว กลิ่นของมันสามารถไล่แมลงและยุงได้ข้าจึงปลูกไว้ที่บ้าน ฮูหยินหยางเป็นคนที่ไหนหรือ กูหวินถามตามความเคยชิน กลับสังเกตเห็นใบหน้าของอีกฝ่ายฉายแววเจ็บช้ำรางๆ เป็นคนอำเภอหลี เมืองไฮ แค่ถามถึงบ้านเกิด ทำไมดูเจ็บปวดรวดร้าวขนาดนี้ล่ะ หญิงม่ายตบเศษดินในมือเบาๆ ก่อนพูดเสียงอ่อน เข้าไปในบ้านกันเถิด ข้างนอกไม่มีที่นั่ง ดีเหมือนกัน จั่วฉิงเดินตามเจ้าของบ้านเข้าไปข้างในแต่โดยดี ในตากู้หวินเปล่งประกายวาบ ปราดมองชั้นวางดอกไม้ที่ด้านหลังทีหนึ่ง ก่อนตามติดพวกนางเข้าไปด้านใน เชิญท่านทั้งสองดื่มชา ฮูหยินม่ายกชามาวางไว้ตรงหน้าพวกเธอ ก็หวินพลันเอ่ยขึ้นลอยๆ โดยไม่ทันให้นางวางถ้วยชาเสร็จ หลี่เจอตายแล้ว อะไรนะ มือของหยางซื่อที่ยังถือชาอยู่สั่นระริก รีบพูด ใครฆ่าเขาหรือ กู้หวินรีตาลงเล็กน้อย นับว่าเซนส์ดีเหมือนกันแฮะ พอบอกว่าหลี่เจ้อตายแล้ว ก็ถามทันทีว่าใครฆ่าเขา ดูท่านนางจะรู้ว่าเป็นการฆาตกรรมแน่แล้วสินะ สารวัตรคนเก่งหลุบในตาลง ปิดบังประกายคมกริบ ราวกับรู้ทันอะไรบางอย่าง เอ่ยต่อเรียบๆ ทางการค้นเจออาวุธที่ใช้สังหารหยางลู่ที่บ้านหลี่เจอ และเขาเองเคยยืมเงินสามีท่านหลายครั้ง ติดหนี้ก้อนโต ทางการตั้งข้อสันนิษฐานว่าเขาฆ่าหยางลู่เพื่อจะได้ไม่ต้องจ่ายหนี้ แต่หลี่เจอกลับยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนฆ่า แล้วยังบอกว่ามีหลักฐานพิสูจน์ว่าเงินเหล่านั้นเป็นหยางลู่ที่เต็มใจให้เขาเอง วันนี้เราตั้งใจจะคุมตัวเขากลับบ้านไปเอาหลักฐานที่เขาอ้าง แต่เจ้าตัวกลับถูกวางยาพิษตายในคุกเสียก่อน หยางซื่อก้มหน้าลงอีกครั้ง สาวแกล่งพยายามมองสีหน้าอีกฝ่าย แต่ก็เห็นไม่ชัด เลยได้แต่พูดต่อ เรามาครั้งนี้ก็เพื่อจะถามท่านว่า หยางลู่เคยเอ่ยถึงจุดอ่อนของตัวเองให้หลี่จื้อรู้บ้างหรือเปล่า หรือท่านเคยได้ยินเขาพูดอะไรแปลกๆบ้างหรือเปล่า หยางชื่อส่ายศีรษะเป็นเชิงปฏิเสธ ยังคงไม่ยอมเงยหน้าขึ้น กู้หวินหันไปหาเพื่อนสนิท ปุ๋ยใบด้วยสายตาให้จั่วฉิงรับไม้ต่อ โอเค good cop bad cop คนเป็นหมอพยักหน้า จากนั้นก็กุมมือหยางซื่ออย่างอ่อนโยน พลางเอ่ยเสียงนุ่ม ฮูหยินหยาง มองข้านางยอมเงยหน้าขึ้นมาเสียที จั่วฉิงค่อยๆกล่อม ฆาตกรฆ่าสามีท่าน โยนความผิดให้เฉียนจริง ก่อนจะวางยาพิษฆ่าหลี่เจอ ท่านอาจจะเป็นเป้าหมายรายต่อไปของเขาก็ได้ พวกเราหวังว่าท่านจะร่วมมือด้วย ช่วยกันนำตัวฆาตกรมารับผุดกับทางการ นี่ไม่เพียงจะทำให้วิญญาณของสามีท่านไปสู่สุคติเท่านั้น ยังจะเป็นการทำให้ท่านปลอดภัยอีกด้วย ฮูหยินไม้คล้ายกำลังเหม่อลอย เนินนานต่อมาจึงเอ่ยช้าๆ ข้าเองก็อยากช่วยพวกท่าน ทว่าเขาไม่เคยพูดเรื่องนี้กับข้าเลย เวลาที่พวกเขาคุยกันก็ไล่ข้าออกไปด้านนอก ข้าไม่รู้เรื่องเลยจริงๆ นางกำลังโกหกอีกแล้ว กู้หวินหรี่ตาลงเล็กน้อย ก่อนจะลุกพรวดพราดอย่างไม่ทันให้อีกฝ่ายได้ตั้งตัว เอาเถอะ ในเมื่อเป็นเช่นนี้เราก็ไม่รบกวนท่านดีกว่า ทั้งสองสาวออกมาจากบ้านสกุลหยางอีกครั้ง แววตาของทั้งคู่เมียดเทียบกับตอนก่อนเดินเข้าไปในนั้นแล้ว มีแววความเข้าใจเพิ่มขึ้นอีกหลายส่วน เพื่อนสีมองสบตากัน เอ่ยยิ้มยิ้ม จากนี้ก็รอดูฝีมือตันยี่หลานบ้างล่ะ ภายในคุกหลวง เฉียนจิงยังคงนั่งไขว่ห้างสูงอยู่บนเตียงเห็น เพียงแต่ที่เคี้ยวในป่ายไม่ใช่ฟาง กลับเป็นน่องไก่มันแผลบ พวกเธอวิ่งวุ่นมาทั้งวัน พอมาถึงก็เห็นผู้ชายคนนี้กำลังกินข้าวอย่างสบายอารมณ์ จั่วฉิงที่ท้องยังว่างเปล่าอดไม่ได้ที่จะเอ่ยประชด พวกป่าเหนื่อยจะเป็นจะตาย เจ้ากลับนั่งกินสบาย ยุติธรรมตรงไหน เฉียนจิงขยับกายนั่งตรง เผยรอยยิ้มเจ้าสำราญ ทำไงได้ ใครใช่ให้ข้าเป็นนักโทษล่ะ สารวัตรสาวเอนกายพิงผนังหินเย็นเยียบ เหม่อมองออกไปยังขอบฟ้านอกหน้าต่างที่มืดมิดแล้ว ถามขึ้นลอยๆ เมื่อไหร่พวกนั้นจะมาเนี่ย ถ้าดึกกว่านี้เธอต้องพลาดเรื่องสนุกที่กำลังจะเกิดขึ้นแหง เรื่องอะไรจะยอมล่ะ ภายใต้สายตาเขม่นมองของจัวฉิง ชายหนุ่มที่ยังคงสำราญกับกาว ดื่มกินอย่างเอร็ดอร่อย ยักไหล่ พูดอย่างไม่ใส่ใจ ยังไม่ถึงเวลา ถึงเวลา เดี๋ยวก็โผล่มาเอง พวกเขาทั้งคู่ฝีมือสูงส่งประหนึ่งเทพมังกร เห็นหัวไม่เห็นหาง เขาไม่เคยเห็นพวกชอบทำตัวลึกลับขนาดนี้มาก่อน คุณหมอสาวกลอกตาใส่อีกฝ่ายรอบหนึ่งสบถในใจอย่างดุเดือด รู้งี้เธอกินมาให้พุงปลิ้นก่อนเลยดีกว่า จู่ๆกู้วินก็ส่งเสียงขึ้นมา เป็นอย่างไรถามได้ความอะไรบ้าง จัวฉิงหันกลับไปดู เห็นร่างสูงสง่าของเจ้ากรมอาญาเดินเข้ามาด้วย สีหน้าเหนื่อยล้า ตันยี่หลันส่ายศีรษะทอดถอนใจคราหนึ่ง อาหารในคุกมาจากที่เดียวกันทั้งหมด อาหารของคนอื่นไม่มีปัญหาอะไร มีเพียงของหลี่จื้อเท่านั้นที่ตรวจพบยาพิษ คนเป็นหมอกลอกตาขึ้นฟ้า อาหารในคุกมาจากที่เดียวกันจริงเหรอ แล้วไอ้ที่อยู่ในมือผู้ชายหน้าเงินคนนั้นเรียกว่าอะไร หรือยุคนี้เขาเลี้ยงนักโทษดีขนาดแจกน่องไก่ทุกมื้อ คนบนเตียงหินโยนกระดูกไก่ที่กินเสร็จลงในกระดาษอาบน้ำมันบ่นพึมพำ มองข้าแบบนั้นทำไม น่องไก่นี่ข้าขอร้องให้ยายี่ที่เฝ้ายามไปซื้อให้ต่างหาก อย่าหาว่าข้าเบิ่นเลยนะ แต่ของในคุกนี่มันเหลือรับจริงๆ แล้วยังต้องเสียเงินให้ผู้คุมวิ่งไปซื้อน่องไก่ให้ตั้ง3อีแปะ นี่มันปล้นกันชัดๆ ตันยี่หลันไม่สนใจคำบ่นของเฉียนจิง น้ำเสียงเย็นชายังคงดังต่อเนื่อง ยายี่ที่รับผิดชอบเรื่องแจกอาหารถูกคุมขังไว้แล้วข้าสอบสวนมาทั้งวัน เขายังคงยืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์ ไม่ยอมรับว่าเป็นคนวางยา ในคุกมีเวรยามทั้งหมด4นาย ต่างลาดตระเวนตามกำหนดเวลา ทุกคนให้การว่าไม่พบผู้ที่น่าสงสัยเลย เช่นนั้นวันนี้ก็สูญเปล่าอีกตามเคย เฉียนจิงไม่มีความรู้สึกที่ดีกับขุนนางกรมอาญาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว จึงพูดเย้ยหยันว่า ก็หมายความว่าหลี่จื้อตายอย่างประหลาด ผีไม่รู้เทวดาไม่เห็น ข้าว่าคุกหลวงกรมอาญานี่แหละคือสถานที่ที่อันตรายที่สุด ตันยี่หลันยุ่งอยู่กับการตรวจสอบทั้งวัน แต่ไร้วี่แววความคืบหน้า ไม่เลว ร่วมมือกับพวกนางสืบคดีคงเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง เย่แม่ยังคงยืนนิ่งไม่ปลีปาก เอาเทียนจึงเป็นฝ่ายเล่าถึงผลการสืบทั้ง3วันของพวกเขา ด้วยสีหน้าไร้โรมดุจเดิม คดีทองคำในตอนนั้น มีฝ่ายอาญา ฝ่ายปกครอง ฝ่ายทหาร 3ฝ่ายร่วมกันตามสืบ ตอนนั้นผู้ที่มีส่วนร่วมรับผิดชอบคดีนี้มีอยู่ 5 คน คนแรกคือฟังโยอันเสนาบดีฝ่ายอาญา คนที่2คือผิงหยัน ชื่อหลางฝ่ายอาญา คนที่3คือฉินซิน ซื่อหลางฝ่ายปกครอง คนที่4คือหวงจงชวี จงหลางฝ่ายปกครอง คนสุดท้ายคืออูกัวเฉิง ชื่อหลางฝ่ายทหาร และผู้ที่เข้าถึงตัวหยางลู่ได้มี3คนคือ ฟังโยอัน ผิงหยัน และอูกัวเฉิง ส่วนชุยเจ๋อ หยางลู่ และหลี่จื้อ ล้วนเป็นลูกน้องของอูกัวเฉิง ชื่อหลางฝ่ายทหาร ในตอนนั้นเมื่อหยางลู่กลับมารายงานว่าพบทองคำ อูกัวเฉิงไม่อยู่ ผิงหยันเป็นผู้จัดทหารไปเป็นกำลังเสริม ปรากฏว่าพอไปถึงถ้ำก็พบแต่รอยล้อรถจำนวนมากบนพื้น ทองคำในถ้ำหายไปแล้ว กู้วินถามว่า3คนนี้ตอนนี้อยู่ไหนบ้าง ไม่ใช่ว่าตายหมดอีกแล้วนะ หลายวันมานี่เธอรู้สึกได้ถึงสายตาเยือกเย็นที่คอยตามติดอยู่เบื้องหลัง จับจ้องมองเธอกับจัวฉิงอย่างเย็นชา หากพวกเธอมีความคืบหน้า เขาก็พร้อมลงมืออย่างไร้ความปราณี ความรู้สึกถูกตามติดแบบนี้นี่แย่ชะมัด ฟังโยอันเนื่องจากสืบคดีไม่คืบหน้า จึงถูกส่งไปเป็นผู้ว่าการเมืองทง ปีต่อมาเขาก็อ้างเหตุแก่ชรา ลาออกกลับไปอยู่บ้านเกิด เพิ่งป่วยตายเมื่อต้นปีนี้ ผิงหยันก็ถูกลดขั้น ย้ายไปเป็นจงหลางฝ่ายทหาร เนื่องจาก3ปีมานี้ผลงานไม่เลว ปีนี้จึงได้เลื่อนเป็นชื่อหลางฝ่ายทหาร ส่วนอูกัวเฉิงคุมลูกน้องไม่ดี จึงถูกลดเป็นจงหลาง ไม่ได้เลื่อนตำแหน่งนับแต่นั้นมา ฟังดูก็ไม่มีจุดไหนน่าสงสัยนายตำรวจถามต่อ เศรษฐานะของพวกเขาเป็นอย่างไรบ้าง เศรษฐานะ นอกจากจัวฉิงคนอื่นล้วนนิ่งคร้างหมด คุณหมอสาวกระตุกยิ้มมุมปากอธิบายย่อๆ นางหมายถึงเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ข้าวของเครื่องใช้ สภาพบ้านเรือนและเงินทองจับจ่ายของพวกเขา เหล่านั้นเกินกว่าขอบเขตของรายได้ที่ควรจะเป็นหรือไม่ เมื่อฟังคำอธิบายกระจ่างชัด พวกเขาจึงค่อยคืนสติมา เอาเทียนพูดต่อหลังจากฟังโยอ่านตาย สกุลฟังก็ฐานะตกต่ำ ตอนนี้ชีวิตดีกว่าชาวบ้านเสียอีก ส่วนผิงหยันเขาใช้ชีวิตอย่างประหยัดมัธยัสถ์สัตว์มาโดยตลอด สภาพบ้านช่องขุนนางธรรมดาไม่ได้ด้วยซ้ำ อูกัวเฉิงเมาสุราทั้งวัน ติดหนี้ก้อนโต เฉียนจิงผิวปากเอ่ยยิ้มแย้ม หมายความว่าแต่ละคนมีเรื่องให้สืบลงสินะ กูเอ้าวินขมวดคิ้ว น้ำเสียงฟังดูหงุดหงิด ทองคำ1 ล้านตำลึงเชียวนะ แบ่งใส่รถมาอย่างน้อยก็ต้องใช้ 7-8 คัน ตอนเกิดเรื่องทางการก็ส่งคนออกตามล่าทันที แต่กลับไม่พบร่องรอยอะไรเลย แปลกเกินไปแล้ว เรื่องทั้งหมดเพิ่งผ่านไปเพียง3 ปี ตัวการในคดีนี้ฉลาดเจ้าเล่ห์นัก เป็นไปได้ที่จะใช้แผนปกปิดความร่ำรวย แต่ทองคำก้อนโตขนาดนั้น ยังไงก็คงต้องแบ่งเอาไปบ้างละน่าไม่มีทางระเหิดหายไปในอากาศแน่ ตันยี่หลันนั่งนิ่ง ฟังพวกเขาวิเคราะห์คดีโดยละเอียด คดีทองคำในปีนั้นเป็นเรื่องใหญ่มาก ฝ่ายอาญาส่งคนสืบคดีนี้ไปทั่ว กลับไม่ค่อยได้รายละเอียดเท่าไหร่ แต่คดีเมื่อ3 ปีก่อน กลับถูกเอ้าเทียนที่ไม่ใช่แม่ทัพ แต่เป็นขุนนางขั้นต่ำสุด ใช้เวลาเพียง3 วันก็สืบได้ละเอียดถึงเพียงนี้ กูเอ้าวินโผล่ขึ้นมาทันควัน รู้ตำแหน่งของถ้ำนั่นหรือยัง บุรุษเรือนผมสีเงินยวงพยักหน้าอย่างกระด้างเย็นชา งั้นพรุ่งนี้เราคงต้องไปสำรวจถ้ำที่ว่าดูสักหน่อย ไม่แน่อาจจะพบร่องรอยเพิ่มเติมก็ได้ หญิงสาวมองไปยังท้องฟ้ายามราตรีเบื้องนอกเป็นครั้งที่3จากนั้นหัวเราะหึหึแฝงเลศใน ตอนนี้ไปดูก่อนดีกว่าว่าปลาติดเบ็ดหรือยัง เรื่องสนุกอะไร คราวนี้ฝ่ายเอ้าเทียนกลับฉงนสงสัยบ้าง เฉียนจิงรู้สึกว่าคืนนี้ต้องมีเรื่องสนุกแน่ ร้องว่าข้าไปด้วย จั่วฉิงชายตามองเขา เอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบ อย่าลืมสิ ตอนนี้เจ้าเป็นนักโทษอยู่นะ กินอิ่มแล้วอยากดูอะไรสนุกสุข หลับฝันเอาเถอะอย่า กูเอ้าวินเผลอหัวเราะเสียงดัง เฉียนจิงโดนของแข็งเข้าให้ซะแล้ว คงไม่รู้สินะว่ายายจั่วฉิงมีคติประจำใจว่าแก้แค้น10 ปีไม่สายจะจำใจ ยามนี้ผู้คนต่างเข้าสู่ห้วงนิทราเงียบสงัด หน้าบ้านมุงกระเบื้องเรียบๆ มียายี่สองคนยืนเฝ้าประตูอยู่คนละฝั่ง เมื่อครู่ท่านเจ้ากรมอาญาเพิ่งสั่งให้พวกเขาเข้าไปค้น ไม่เห็นพบของมีค่าอะไร คิดเท่าไรก็คิดไม่ออกว่าทำไมท่านต้องสั่งให้พวกเขาอยู่ที่นี่ด้วย เวรกลางคืนน่าเบื่อที่สุด ทั้งสองยืนพิงประตูอย่างเกียจคร้าน คนหนึ่งลืมตาสังเกตเหตุการณ์รอบด้าน อีกคนหลับตาพักผ่อน มีเงาตะคุ่มวูบผ่านไป เพียงพริบตาเดียวก็หายเข้าไปในเงาไม้สีมืดใต้แสงจันทร์อย่างรวดเร็ว เองปราดเปรียวจนทำให้ผู้คนคิดว่าเงาตะคุ่มนั้นเป็นเพียงตาฝาดไป แสงเงินเปล่งประกายฝ่าผ่านอากาศยามราตรี ได้ยินเพียงเสียงครางแผ่วเบา จากนั้นไม่นานยายี่คนที่ลืมตาอยู่ก็ล้มลง อีกคนที่หลับตา ได้ยินเสียงผิดปกติเพิ่งจะเปิดเปลือกตา ยังมองเห็นภาพเบื้องหน้าไม่ชัด ทันใดนั้นก็รู้สึกเจ็บแปลบที่ต้นคอ ชั่วพริบตา ดวงตาเขาก็ปิดลงอีกครั้ง ร่างในชุดดำลากยายี่ทั้งคู่ที่ถูกทำร้ายจนสลบเข้าไปในสวนอย่างรวดเร็ว หันกลับมางับประตูปิดเบาๆ แล้วสืบเท้าเข้าไปในบ้านเงียบเชียบ ร่างนั้นเริ่มลงมือค้นหาอย่างว่องไว คุ้ยหาสิ่งที่ต้องการทุกซอกทุกมุม หรือพลิกเข้าของในห้องจนระเกะระกะ ทว่ากลับดูเหมือนจะหาไม่เจอสิ่งนั้น ดวงตาเย็นชามองผ่านจอบเหล็กที่มุมกำแพงก็หยิบขึ้นมา ไม่รอให้เสียเวลา เริ่มขุดหาบริเวณเตาไฟกับมุมกำแพง เพียงไม่นานเศษดินก็ปลิวไปทั่วบ้าน เขาคงไม่คิดจะรื้อกำแพงนะ น้ำเสียงเนิบๆของสตรีนางหนึ่งตึงขึ้น คล้ายเย้ยหยัน มีอีกเสียงใสแจ๋วหัวเราะตามมา ก็ไม่แน่ กลางดึกในเรือนที่ไร้ผู้คน จู่ๆมีเสียงหัวเราะดังขึ้น คนชุดดำชะงักงันอย่างตกใจ หันไปทางต้นเสียงทันควัน ดวงตาเย็นชาหรี่ลง มองไปทางที่คิดว่าเป็นต้นเสียง จอบเหล็กในมือถูกโยนทิ้งไป แทนที่ด้วยกระบี่ยาวตรงเอว เนื้อเหล็กกล้าสาดประกายเย็นเยียบบาดตายิ่งนัก บ้านหลังน้อยที่ตอนแรกยังมืดสนิท กลับสว่างจ้าด้วยคบเพลิงที่ถูกจุดขึ้นรอบทิศ ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านล้วนปรากฏขึ้นใต้แสงไฟ ไร้เงามืดให้หลบซ่อน รอบเรือนหลังเล็ก ปรากฏยายี่นับสิบคน ตรงกลางสวนมีคนยืนอยู่กลุ่มหนึ่ง เป็นตันยี่หลันกับพวกนั่นเอง คนชุดดำจากที่ตะลึงไปสักพัก ครั้นเห็นสถานการณ์ขับขันก็ยืนนิ่ง ดวงตาสาดประกายเย็นชาจ้องมองกลุ่มคนนอกประตู กระบี่ในมือถูกกุมแน่น ฮูหยินหยางยอมมอบตัวเสียเถอะ เจ้าหมดทางหนีแล้ว กูเอาวินก้าวออกมาข้างหน้า แต่กลับถูกตันยี่หลันรั้งไว้ หญิงสาวหันไปจ้องอีกฝ่ายนิ่ง ก่อนปลดมือเขาออก แล้วเดินเข้าไปในเรือนอย่างไม่ยี่หระต่ออันตราย เจ้ากรมอาญาสีหน้าฉายแววเคร่งเครียด จริงอยู่ที่ชิงโม่สืบคดีเก่งมาก แต่หากนางถูกคนร้ายจับกุมเป็นตัวประกันแล้วก็แย่แน่ เขากำลังจะเดินเข้าไปห้ามอีกครั้ง แขนเสื้อกลับถูกดึงไว้ พอหันกลับมาก็เห็นว่าเป็นชิงหลิงที่กำแขนเสื้อเขาไว้แน่น ส่ายหน้าไปมาเป็นเชิงบอกให้เขาใจเย็นๆ ใจเย็นๆ แม้แต่ชิงหลิงเองก็บอกอย่างนี้ หรือว่าชิงโม่มีแผนของนางอยู่ เขาเปลี่ยนไปส่งสายตาให้มือธนูที่ซ่อนตัวอยู่รอบทิศ ปลายศรเล็งไปทางคนชุดดำทันที หากคนผู้นี้มีท่าทางอันตรายเพียงนิดเดียว พวกเขาจะยิงธนูใส่อย่างไม่ลังเล เงาร่างบอบบางของคุณหนูสามสกุลชิง เดินมือเปล่าเข้าใกล้คนในเรือนทีละก้าว ดวงตาจับจ้องดูดวงตาใต้ผ้าคลุมสีดำนั้น อีกฝ่ายตะลึงงัน จากนั้นครู่หนึ่งจึงดึงผ้าปิดหน้าออกอย่างรวดเร็ว ใบหน้างดงามของผู้ที่บอกว่าอ่อนแอขี้โรค ปรากฏอยู่ท่ามกลางแสงไฟ ทว่าก็ยังเป็นใบหน้าเดียวที่ทุกคนรู้จักในนามภรรยาของผู้ตายแรก เป็นฮูหยินหยาง หยางซื่อจริง ๆ ดวงตาเย็นเยียบจ้องมองชิงโม่เขม็ง เอ่ยถามเสียงเย็นพอๆกับดวงตา รู้ได้อย่างไรว่าข้า
สิ่งที่เธอยอมรับอย่างหนึ่งคือ ทักษะการแสดงของหยางซื่อถือว่าเก่งยิ่งกว่าดาราฮอลลีวูด เบื้องหน้าอ่อนโยนน่ารักเป็นแม่บ้านแม่เรือน ใครจะรู้ว่าพอสลัดผ้ากันเปื้อนออกจะกลายเป็นนักฆ่าชั้นเยี่ยมแบบนี้ ตอนนี้อีกฝ่ายแม้จะปั้นสีหน้าว่าไม่ยี่หระ แต่ก็จับได้ถึงอาการสั่นสะท้านของร่างกาย สารวัตรมือปราบอย่างกู้หวินถือว่านิ่งกว่ามาก ตอนที่ไปบ้านสกุลหยางครั้งที่สองข้าพบว่าเจ้ากำลังโกหก อาการที่เจ้าแสดงมันบอกข้าหมดเปลือก เจ้ารู้ดีว่าทำไมหยางลู่ถึงมีเงินมากขนาดนี้ แล้วยังแสดงออกอย่างชัดเจนว่าโกรธแค้นเขาในจุดนี้มาก ตอนแรกข้าคิดว่าเจ้าอาจจะคบชู้กับหลี่จื้อ ร่วมมือกันฆ่าสามีตัวเอง ก่อนโยนความผิดให้เฉียนจริง แต่พอข้าพบหลี่จื้อก็ต้องโยนสมมุติฐานนี้ทิ้ง มือธนูด้านนอกอย่างน้อยก็10กว่าคน หวังว่าคงเป็นนักแม่นธนูกันทุกคนนะ เพราะหากยิงผิดไปแค่คนเดียว คนสวยที่สุดก็ต้องเป็นเธอนี่แหละ หญิงสาวคิดอย่างเซ็งๆพลานเคลื่อนตัวไปด้านข้าง เอนหลังพิงกำแพงข้างประตูอย่างแนบเนียน ในกลุ่มคนที่อยู่ที่บ้านสกุลหยางวันนั้น หากตัดหลี่จื้อกับเฉียนจิงออก ผู้ที่มีความเป็นไปได้สูงสุดในการก่อเหตุก็คือเจ้า แต่เจ้าเป็นแค่หญิงอ่อนแอ จะเอาแรงที่ไหนไปฆ่าผู้ชายตัวโตคนหนึ่ง ดังนั้นข้าจึงสงสัยว่าเจ้ามีผู้สมรู้ร่วมคิดด้วย ผู้สมรู้ร่วมคิดนี้ฆ่าหยางลู่ต่างหาก แล้วเจ้าก็เก็บมีดเล่มนั้นเอาไปซ่อนที่บ้านหลี่จื้อ หลังจากเขาถูกจับแล้ว พวกเจ้าก็กังวลว่าหลี่จื้อเองจะมีหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ได้ฆ่าคน ดังนั้นจึงวางยาพิษเขาซะกำจัดปัญหาอย่างสิ้นซาก ใบหน้างดงามปรากฏแววเหยียดหยามพาดผ่านเพียงวูบเดียว กูหวินยิ่งแน่ใจในการคาดเดาของตนเอง เอ่ยด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม การวิเคราะห์ทั้งหมดนี้พลิกกลับอีกครั้งเมื่อได้พบกับเจ้า เมื่อตอนบ่าย เพราะข้าพบว่าเจ้าไม่จำเป็นที่จะต้องมีผู้สมรู้ร่วมคิดสักนิด ตัวเจ้าเองนั่นแหละที่เป็นยอดฝีมืออยู่แล้ว หยางซื่อขมวดคิ้วแน่น เจ้าดูออกได้อย่างไร นางแน่ใจว่าตนเองไม่ได้แสดงพิรุธอะไรทั้งนั้น คนเป็นตำรวจยังคงยิ้มแย้มปลอดโปร่งเหมือนกำลังนั่งคุยไปจิบน้ำชาไป ยังจำชั้นวางดอกไม้ที่แสนจะงดงามที่บ้านเจ้าได้หรือไม่ ชั้นวางมีทั้งหมด 4 ชั้น ชั้นแรกวางดอกไม้ 8 กระถาง ชั้นที่ 2 มี 7 กระถาง ชั้นที่ 3 มี 6 กระถาง ชั้นที่ 4 มี 9 กระถาง ดอกไม้ทั้งหมด 30 กระถาง ตอนที่พี่สาวข้าชนชั้นวางดอกไม้นั้น เจ้ารีบประคองนางเอาไว้ จากนั้นพวกเจ้าก็พากันเดินเข้าไปในเรือน ข้ารู้สึกแปลกๆตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว เพราะพอหันไปอีกที บนชั้นที่ 4 ดอกไม้หายไปกระถางหนึ่ง ส่วนชั้นที่ 2 กลับมีเพิ่มมาอีกกระถางหนึ่ง พอนางพูดจบอย่างซื่อหน้าเปลี่ยนสีทันควัน ตันยี่หลันที่อยู่ด้านนอกกลับเอ่ยถามอย่างไม่เข้าใจ แล้วมันบ่งบอกว่าอะไรล่ะ นอกจากจะพิสูจน์ได้ว่าชิงโม่มีความจำเลิศเท่านั้น ตอนที่พี่ใหญ่ชนชั้นวางดอกไม้ กระถางที่อยู่ริมสุดบนชั้นสี่ร่วงลงมา เจ้าเป็นคนที่รักดอกไม้มาก ดังนั้นจึงยื่นมือไปรับกระถางที่ร่วงลงมา ทั้งยังกลัวว่าพี่ใหญ่จะไปชนดอกไม้ที่เหลือล้มลงอีก ดังนั้นจึงใช้มืออีกข้างประคองนางเอาไว้ แต่ก็กลัวข้าจะเห็น ดังนั้นพอเจ้ารับกระถางดอกไม้ได้แล้ว จึงวางลงบนชั้นวางชั้นที่สองที่อยู่ใกล้เจ้า ใช่หรือไม่ น้ำเสียงชิงโม่ใสแจ๋วก้องกังวาน หญิงสาวชุดดำรู้สึกว่ามือตนเองสั่นเทามิอาจควบคุมได้ สตรีนางนี้ช่างเฉียบแหลมนัก นางจำได้ว่าเมื่อบ่ายนี้ ฉิงโม่แทบจะไม่ได้มองชั้นวางดอกไม้ของนางตรงๆด้วยซ้ำ แต่กลับสามารถบอกจำนวนกระถางในแต่ละชั้นได้อย่างละเอียดไม่มีข้อผิดพลาด ก่อนนางจะวางกระถางที่เพิ่งร่วงลงมา ก็จำได้ว่าชิงโม่เพิ่งจะหันกลับมา ไม่น่าจะเห็นความเคลื่อนไหวของนางด้วยซ้ำ แต่ยามนี้ทุกสิ่งที่นางทำกลับถูกนำมาตีแผ่ชัดเจน ลมหายใจของหยางซื่อเริ่มปั่นป่วน นางค่อยๆ สูดลมหายใจลึก ระงับเสียงตัวเองมิให้สั่นสะท้าน ช่างเป็นการวิเคราะห์ที่เยี่ยมจริง ๆ แต่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงการคาดเดาของเจ้า เจ้ามีหลักฐานอะไรที่ระบุได้ว่าข้าคือฆาตกร ต่อให้ข้ามีวรยุทธ์ปรากฏตัวที่บ้านหลี่จื้อตอนเที่ยงคืนเท่านี้ ก็บอกได้หรือว่าข้าเป็นฆาตกรที่ฆ่าหลี่จื้อ กูหวินพยักหน้าอย่างจริงจัง เอออไปกับนางเสียอย่างนั้น เพียงแค่นี้มันก็บอกไม่ได้เช่นกันว่าเจ้าคือฆาตกรที่ฆ่าหยางลู่ หญิงม่ายแอบถอนหายใจโล่งอก ก่อนที่เสียงต่ำอย่างแฝงในของชิงโม่จะดังขึ้นอีกครั้ง แต่เจ้าจะอธิบายให้ฟังได้หรือไม่ว่า ดึกดื่นเที่ยงคืน เหตุใดเจ้าจึงสวมชุดอำพรางตน ถือกระบี่ยาวมาปรากฏตัวที่บ้านหลีจื้อ เจ้ากำลังหาอะไรอยู่หรือฮูหยินหยาง อ้อข้าควรเรียกเจ้าว่าชวีซินจึงจะถูกกระมัง เพียงคำว่าชวีซินดังขึ้นเท่านั้น ดวงตาของหยางซื่อก็เต็มไปด้วยแววตกตะลึง ลมหายใจคล้ายหยุดนิ่งชั่วขณะ ผ่านไปครู่หนึ่งนางจึงหัวเราะลั่น น้ำเสียงแฝงแววสะท้อนใจ ข้าคิดว่าตนเองปิดบังได้ดี ไม่คิดว่าคงถูกเจ้ามองออกจนได้ ตันยี่หลันถอนใจยาว ที่แท้ชิงโม่ขอข้อมูลของชุยเจ๋อจากเขาก็เพื่อตรวจสอบเรื่องนี้ พอถึงจุดนี้ผู้ที่อยู่ในสวนต่างเริ่มปะติดปะต่อเรื่องได้บ้างแล้ว เยเม่กับเอ้าเทียนสบตากันคราหนึ่ง ต่างเห็นแววตาชื่นชมสตรีที่กำลังพูดจาฉะฉานจากดวงตาของอีกฝ่าย การสังเกตและวิเคราะห์อย่างแยบยลของนาง เป็นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยพบมาก่อน กูวินสังเกตว่ามือของชวีซินที่กุมกระบี่อยู่ไม่ได้จับแน่นแล้ว จึงเดินเข้าไปข้างหน้าอีกหน่อย แต่ยังคงระมัดระวังตัวทุกก้าว ค่อยๆ
เกริ่นต่อว่า ความจริงพอข้ารู้ว่าเจ้ามีวรยุทธ์ก็แน่ใจว่าเจ้าเป็นฆาตกรแน่ แต่ยังไม่รู้ว่าเหตุจูงใจของเจ้าคือสิ่งใด หากเจ้าทำไปเพื่อทับสมบัติของหยางลู่ พอเขาตายไปเจ้าก็ไม่จำเป็นที่จะต้องวุ่นวายโยนความผิดให้หลี่จื้ออีก จนข้าตรวจสอบพบว่าชวีเจ๋อมีน้องสาวอยู่คนหนึ่ง และเพราะเขาถูกตัดสินโทษว่าร่วมมือกับจวนขโมยเงินทองพระคลัง ดังนั้นชวีซินน้องสาวของเขาจึงถูกประกาศจับมาโดยตลอด ชวีซินเหมือนไม่รู้ตัวว่าอีกฝ่ายกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ หรือนางอาจจะรู้แล้วแต่ไม่มีเจตนาทำร้าย เพียงทอดถอนใจคราหนึ่งก่อนพยักหน้ารับ ข้าคือชวีซิน นางทิ้งชื่อนี้ไปถึง 3 ปี เมื่อพี่ชายตายจากนางก็จมอยู่กับความเจ็บปวด อดทนเพียงเพื่อรอเวลาแก้แค้นให้เขา
เมื่อมองเห็นสตรีตรงหน้าที่คล้ายจะแก้ปมปริศนาทุกอย่างบนโลกนี้ได้ชวีซินก็สูดลมหายใจลึก เอ่ยเสียงเย็นเยียบ ใช่ ข้าเป็นคนฆ่าหยางลู่ ข้าโยนความผิดให้เฉียนจริง เนื่องจากหากไม่เป็นเพราะเขา พี่ชายข้าก็คงหนีไปได้แล้ว ดังนั้นเขาควรจะลิ้มรสการรับโทษทัณฑ์ที่ตนเองไม่ได้ก่อบ้าง เขาเป็นนักล่าฆ่าหัว ต้องมีสหายที่คอยช่วยเหลือล้างมลทินให้ได้อยู่แล้ว ซึ่งก็เป็นไปตามข้า พวกที่เหลือคือสิ่งที่ข้าคาดการเอาไว้อยู่แล้ว แต่ชิงโม่ เจ้าคนเดียวเป็นสิ่งเดียวที่เกินความคาดหมายของข้า กู้อวินคาดไม่ผิด ความจริงแล้วในมือเธอไม่มีหลักฐานที่จะพิสูจน์ได้ว่าผู้หญิงตรงหน้าเป็นฆาตกร แต่โชคดีที่เทคนิคลวงด้วยจิตวิทยาได้ผล ฉวีซินเป็นผู้ต้องหาถูกประกาศจับอยู่แล้ว เมื่อสถานะที่แท้จริงถูกเปิดเผยก็ไม่ยากที่จะยอมรับผิด สารวัตรสาวค่อยๆ หลอกล่อนางต่อไป ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่เหนือความคาดหมายของเจ้า ก็คือความตายของหลี่จื้อ เจ้าเอามีดใบหลิวไปไว้ในบ้านหลี่จื้อเพื่อใส่ร้ายว่าเขาฆ่าคน ก็เพื่อให้เขาอับจนหนทาง ต้องพิสูจน์ว่าตนเองไม่มีแรงจูงใจในการฆ่า บีบให้เขาเอ่ยถึงคดีทองคำในตอนนั้น ความจริงของเรื่องนี้ก็จะเผยออกมา แล้วพี่ชายของเจ้าก็จะพ้นมลทิน ชวีซินพยักหน้าช้าๆ หัวเราะเสียงพร่า ที่เขาพูดมาถูกทั้งหมด ข้าไม่คิดว่าหลี่จื้อจะมาตายซะได้ นี่ต้องเป็นฝีมือของผู้บงการเบื้องหลังแน่ เจ้าวางแผนเผยเบาะแสว่าหลี่จื้อทิ้งหลักฐานไว้ เพื่อล่อให้ข้าติดกับ ที่ข้าทำทุกอย่างก็เพียงเพื่อเปิดโปงผู้ที่อยู่เบื้องหลังคดีทองคำ แก้แค้นแทนพี่ชาย แม้จะเป็นกับดักจริงๆ ข้าก็มีเพียงต้องกระโดดลงกองไฟเท่านั้น ทางเลือกของนางปิดตายลงทั้งหมดแล้ว ก็เท่านั้นเอง ร่างบอบบางของชิงโม่ที่เดินไปถึงข้างกายฉวีซิน อาศัยช่วงที่นางกำลังเผลอพุ่งเข้าประชิดกาย คว้าข้อมือที่ถือกระบี่เอาไว้แน่น ลงมือรวดเร็วรุนแรงฉวีซินรู้สึกเจ็บแปลบจนต้องปล่อยกระบี่ยาว นางพลิกข้อมือจะคว้าคอชิงโม่ทว่าอีกฝ่ายระวังอยู่ก่อนแล้วจึงเสือกกายเข้าประชิดถึงตัว ร่างบอบบางก้มตัวลง มือขวาคว้าสายคาดเอวของนางเอาไว้แน่น เสยบ่ายั่นเข้าที่ท้อง ออกแรงเหวี่ยงร่างของอีกฝ่ายปลิวออกมานอกเรือน ทั้งหมดทั้งมวลดำเนินไปในชั่วพริบตาเดียว รวดเร็วเฉียบคม นอกจากจัวชิงไม่มีใครคาดว่าสตรีร่างอรชรถึงเพียงนี้จะโยนคนออกมาได้หยายี่ที่เฝ้าอยู่โดยรอบได้สติคืนมา รีบพุ่งเข้ากดตัวชวีซินแนบพื้น ไม่ให้นางดิ้นหนีได้ ดวงหน้างดงามบิดเบี้ยวด้วยแรงโทสะและไม่ยินยอมพร้อมใจ กู้อวินเดินมาจนถึงข้างกายนาง เอ่ยเสียงเรียบ หากคิดล้างมลทินให้ชวีเจ๋อ ก็ไม่ควรใช้วิธีนี้ตั้งแต่แรก ตอนแรกเจ้าเป็นเพียงเหยื่อ แต่ตอนนี้กลับเปลี่ยนตนเองเป็นฆาตกร พวกมันสมควรตายแล้ว ชนะเป็นเจ้า แพ้เป็นโจร ข้าแพ้แล้วย่อมไม่มีอะไรอุทธรณ์เพียงเสียดายที่ไม่อาจหาตัวผู้บงการเบื้องหลังได้ ถึงตายก็ตาไม่หลับ ชวีซินกระเสือกกระสนรุนแรง น้ำเสียงเจ็บแค้นกรีดผ่านอากาศยามราตรีอันแสนเย็นเยียบ ร่างบอบบางถูกเชือกรัดรอบแล้วรอบ ยิ่งดูเล็กบางมากกว่าเดิม เมื่อถูกยายี่กลุ่มใหญ่ควบคุมตัวไปที่คุก โทษที่รอนางอยู่คือประหารชีวิตสถานเดียว หวนรำลึกถึงสายตาอ่อนโยน เงาร่างยืนนิ่งท่ามกลางดอกไม้บานสะพรั่ง ความเจ็บแค้นเมื่อนางเอ่ยถึงอดีตของตนเอง และความดุร้ายเหมือนเสือบาดเจ็บเมื่อครู่ ความรู้สึกของคุณหมอสาวไม่อาจบอกได้ว่าเป็นรสใด ทำได้เพียงเงยหน้าขึ้นมองดวงจันทร์ที่ส่องแสงสว่างนวล น้ำเสียงที่เอ่ยฟังดูสะท้อนใจลึกๆ อวิน ทุกคดีล้วนมีเบื้องหลัง มีสาเหตุที่มาที่ไป ฆาตกรบางคนอาจน่าเวทนามากกว่าเหยื่อ ฉันเหมาะกับการชันสูตรศพเท่านั้นจริงๆ อย่างน้อยศพก็นิ่งเงียบ ไม่ตอบสนอง ไม่มีความรู้สึกตอนฉันบันทึกสภาพเขาไปตามความเป็นจริง กู้อวินที่เดินเยื้องอยู่ด้านหน้าตกใจเล็กน้อย ชะงักฝีเท้าลงก่อนเอ่ยเบาๆ ฉิง ถ้าทุกคนคิดว่าตนเองเป็นฝ่ายคุณธรรม สามารถให้รางวัลหรือลงโทษใครได้ตามอำเภอใจ โลกนี้ก็จะสูญเสียความยุติธรรมที่แท้จริงไป ในเมื่อตั้งกฎกติกาเอาไว้ ทุกคนก็ควรเคารพกฎนั้น ถ้าละเมิดก็ควรถูกลงโทษ ไม่ว่าเบื้องหลังเขาจะเจ็บปวด หรือเป็นฝ่ายถูกกระทำมาขนาดไหนก็ตาม น้ำเสียงราบเรียบไม่ได้หึกเหิมหรือปลุกใจ แต่กลับหนักแน่นในทุกคำพูด จั่วฉิงหัวเราะพลางส่ายหน้าเบาๆ ตอบว่า เธอก็ยังคงแบ่งแยกขาวดำชัดเจนเหมือนเดิมเลยจริงๆ สารวัตรกู้ไม่ได้เอ่ยอะไรต่อ เพื่อนซี้ทั้งคู่เดินเคียงกันไปในยามราตรี ปล่อยภาระที่เหลือให้คนอื่นจัดการ ใต้แสงจันทราในมิติอื่นต่างคนต่างจมอยู่ในภวังค์ของตน ไปตัดต้นงิ้วในสวนออกให้หมด โม่ไปไม่ได้ขยับตัว แต่มองไปทางโหลซี่เหยียงที่กึ่งนั่งกึ่งนอนอยู่บนเตียง
คนป่วยนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง จึงพูดเสียงต่ำว่า นั่นเป็นของพระราชทานจากไทเฮาประจิม ของพระราชทานแล้วไง คุณหมออัจฉริยะเริ่มโมโห เอ่ยเสียงเขียว เกสรของดอกไม้พวกนั้นกำลังเอาชีวิตท่าน